สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ศึกษาการทำกระดาษสาจากเส้นใยต้นดาหลาค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณวิมุตติเกษมค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริกรบุตรมาตาค่ะ
และดิฉันนางสาว pornnatcha khanpet ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานางสาวสุชีลาอาดัม สังกัดโรงเรียนสุไหงโก-ลกค่ะ
ที่มาและความสำคัญการผลิตกระดาษสาในปัจจุบันกำลังพบปัญหา เนื่องด้วยวัตถุดิบหายากและค่อนข้างที่จะมีราคาสูง ส่งผลต่อกลุ่มผู้ผลิตกระดาษสา ต้องหาวัตถุดิบอื่นเข้ามาทดแทน ทั้งนี้การผลิตกระดาษสามีที่มาจากปอสา ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิต โดยปอสาเป็นเส้นใยชนิดหนึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกับหม่อนและขนุน คุณสมบัติที่ดีคือทนทาน ไม่กรอบ ไม่ยุ่ย เก็บรักษาได้นาน หากใช้ทำหนังสือตัวหนังสือจะไม่ซีดและไม่จาง ในการศึกษาการหลามาทำเป็นกระดาษสา ดังนั้นด้วยคุณสมบัติที่ดีของกระดาษสา และต้นดาหลาที่มีเส้นใยจึงมีความเป็นไปได้ที่จะนำต้นดาหลามาทำเป็นกระดาษได้ค่ะ สมมติฐาน 1. ปริมาณของโซเดียมไฮดรอกไซด์มีผลต่อความแข็งแรงของกระดาษ 2. ระยะเวลาการทุบมีผลต่อการขึ้นโครงกระดาษ 3. ต้นดาหลาสามารถนำมาทำเป็นกระดาษได้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาปริมาณความสัมพันธ์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์กับคุณภาพของกระดาษ 2. เพื่อศึกษาวัตถุดิบทดแทนจากธรรมชาติในท้องถิ่น ที่นำมาทำเป็นกระดาษสาได้ 3. ศึกษาความแตกต่างของกระดาษระยะเวลาในการทุบ ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น ต้นดาหลา ตัวแปรตาม คุณภาพของกระดาษ ตัวแปรควบคุม ปริมาณโซเดียมไฮดรอกไซด์ และระยะเวลาในการทุบ วัสดุอุปกรณ์ 1. ต้นดาหลา 2. แม่พิมพ์ทำกระดาษขนาด A3 3. ตาชั่ง 4. กระบะพลาสติกขนาดใหญ่ 5. เครื่องปั่น 6. กาว 7. โซเดียมไฮดรอกไซด์ 8. แป้งมัน 9. เครื่องชั่งดิจิตอล 10. ผ้าขาวบาง
วิธีการทดลอง 1. คัดเลือกต้นดาหลาโดยการปอกเปลือกภายนอกออกจากส่วนในลำต้นให้ได้ 3 กิโลกรัม นำมาทุบและลงไปแช่น้ำประมาณ 3 ชั่วโมง การแช่น้ำจะทำให้เปลือกต้นดาหลาอ่อนตัวลง จากนั้นใส่ภาชนะต้มโซเดียมไฮดรอกไซด์ 5% 10% และ 15% โดยแยกออกเป็น 3 ส่วน ส่วนละ 1 กิโลกรัม ส่วนแรกจะใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ 5% ส่วนที่ 2 จะใช้ 10% ส่วนที่ 3 ใช้ 15% ต้มให้นาน 2-3 ชั่วโมง จากนั้นเมื่อต้มเสร็จแล้วนำต้นดาหลามาล้างน้ำโดยใช้ผ้าขาวบาง 2. นำดาหลาที่ต้มได้มาใช้เวลาปั่น 20 นาที ในการปั่นเพื่อแยกเส้นใยออกจากหากเส้นใยละเอียดแล้ว เส้นใยจะมีเส้นที่สม่ำเสมอกัน 3. นำเยื่อที่ปั่นเสร็จแล้วนำลงไปในภาชนะที่เหมาะสม ใส่น้ำ 6 ลิตร ใส่แป้งมัน 100 กรัม ใส่กาว 100 ml ใช้ไม้พายคนเยื่อให้เข้ากัน เพื่อให้เยื่อกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ 4. ใช้ตะแกรงที่ทำจากมุ้ง และใช้วิธีการชั่งน้ำหนักของเยื่อดาหลา เป็นตัวกำหนดความบาง ความหนาของกระดาษ ใช้ไม้พายเกลี่ยกระจายเยื่อบนแม่พิมพ์ให้สม่ำเสมอ 5. นำตะแกรงที่ช้อนเยื่อกระดาษแล้วนำไปตากแดด 1-3 ชั่วโมง ให้กระดาษแห้งติดกันเป็นแผ่น 6. เมื่อได้กระดาษที่แห้งสนิทดีแล้วนำมาลอกออกจากแม่พิมพ์ แล้วนำมาซ้อนพับ และนำกระดาษที่ได้ใช้งานได้ตามต้องการค่ะ ตอนที่ 2 การศึกษาเปรียบเทียบระยะเวลาการทุบของต้นดาหลา จากการศึกษาพบว่าเยื่อที่ได้จากการทุบเป็นเวลา 30 นาที ลักษณะเยื่อที่ได้ไม่ละเอียด ไม่มีความเป็นเส้นใย เนื้อสัมผัสมีความแข็งกระด้าง ลักษณะกระดาษเส้นใยมีความหนา ไม่เป็นกระดาษ เยื่อที่ได้จากการทุบ 5 ชั่วโมง ลักษณะของเยื่อเป็นสีขาว เส้นใยมีความละเอียด มีการแตกตัวของเส้นใยสัมผัสที่นิ่ม ลักษณะของกระดาษ เส้นใยเรียงตัวดีจับกันเป็นกระดาษที่เรียบ
การทดลองนะคะ มี 3 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ตอนที่ 1 การศึกษาวิธีการที่เหมาะสมในการผลิตกระดาษที่ทำจากเยื่อต้นดาหลา วิธีการผลิตกระดาษที่ทำด้วยมือจากต้นดาหลา ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหมาะสมคือ 15% โดยน้ำหนักค่ะ ระยะเวลาต้ม 3 ชั่วโมงค่ะ ตอนที่ 2 การศึกษาเปรียบเทียบระยะเวลาการทุบต้นดาหลา จากการศึกษาพบว่าเยื่อที่ได้มาจากการทุบเป็นเวลา 30 นาที ลักษณะเยื่อที่ได้ไม่ละเอียด ไม่มีความเป็นเส้นใย มีเนื้อสัมผัสที่แข็งกระด้าง ลักษณะกระดาษเส้นใยมีความหนาไม่เป็นกระดาษค่ะ ส่วนเยื่อที่ได้จากการทุบเป็นระยะเวลา 5 ชั่วโมงนะคะ ลักษณะของเยื่อเป็นสีขาว เส้นใยมีความละเอียด มีการแตกตัวของกระดาษ เส้นใยมีสัมผัสที่ละเอียด ลักษณะกระดาษ เส้นใยเรียงตัวดี จับตัวกันเป็นแผลเรียบค่ะ ตอนที่ 3 ปรับปรุงกระดาษจากเยื่อต้นดาหลาที่ได้จากการศึกษาเปรียบเทียบคุณภาพของกระดาษในด้านต่างๆ กระดาษจากต้นดาหลาที่ได้เมื่อนำไปศึกษาคุณภาพในด้านต่างๆ คือ น้ำหนักของกระดาษ ความสามารถในการรับน้ำหนักของกระดาษ ความสามารถในการซึมซับน้ำของกระดาษพบว่า กระดาษจากเยื่อดาหลาที่ได้ยังมีคุณภาพด้อยกว่ากระดาษในบางเรื่องค่ะ เช่น ความเรียบของกระดาษ การมีเส้นใยยาวปะปนในเนื้อกระดาษ น้ำหนักและการซึมน้ำของกระดาษไม่แตกต่างกันมาก และการนำน้ำแป้งมันกาวเข้าไปกับเยื่อ เมื่อนำไปทำกระดาษจะได้กระดาษที่มีเยื่อที่ติดกันแข็งแรงค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการศึกษาพบว่าวิธีการผลิตกระดาษที่ทำด้วยมือจากต้นดาหลา ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหมาะสมคือ 15% โดยน้ำหนักค่ะ และการทุบที่เหมาะสมที่สุดคือระยะเวลา 5 ชั่วโมง ทำให้ได้กระดาษที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดในการทดลอง ต้นดาหลาสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระดาษที่ทำด้วยมือได้อย่างดี เพราะหาง่ายและเป็นพืชที่พบได้ง่ายทางภาคใต้ค่ะ โดยส่วนใหญ่ลำต้นของดาหลาไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ ดังนั้นในการทำโครงงานครั้งนี้ จึงได้พยายามที่จะศึกษาการนำต้นดาหลามาทำเป็นกระดาษที่ทำด้วยมือ เพื่อเป็นการเพิ่มคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้มีประโยชน์สูงสุดค่ะ การศึกษาครั้งนี้พบว่ายังต้องมีการปรับปรุงในด้านต่างๆอีก เพื่อทำให้กระดาษที่ผลิตได้มีคุณภาพดีขึ้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้อีกค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ 1. ควรเพิ่มการศึกษาเวลาในการแช่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์กับคุณภาพของกระดาษ 2. ควรศึกษาปริมาณของโซเดียมไฮดรอกไซด์ในการย่อยเยื่อกระดาษ 3. ควรศึกษาข้อมูลในการใช้วัสดุอื่น ๆ ที่เหลือใช้นอกเหนือจากต้นดาหลามาทำการทดลอง และ 4. เพิ่มการศึกษาอัตราส่วนต่าง ๆ ที่มีคุณภาพมากที่สุดเพื่อนำมา ทดลองค่ะ
ประโยชน์ 1. เพื่อนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ 2. ได้เรียนรู้วิธีการทำโครงงานและการทดลอง 3. ได้ฝึกทักษะกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม 4. สามารถนำความรู้ที่มีมาทำให้เกิดประโยชน์ได้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ